สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EverythingIsLearning
ทุกสิ่งคือการเรียนรู้
ByBeeAndTee นะคะ
นี่นะครับ
วันนี้นะคะตามที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะเอาแตงโมยักษ์มานำเสนอนะคะวันเราก็จะมา ผ่าครึ่งแล้วเราก็จะได้กินนะคะทุกคน
ผ่าแต่ อา
แตงโมยักษ์ 13,000 วอนนะคะทุกคน
ซื้อมาที่มัดถือคาอยู่
มาที่ขาไปมา
มัดถือ <laughs> ไปมาดมา
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคนคะราคานะคะ ลูกนี้ 13,000 วอนนะคะ ลูกโตมากค่ะ ลูกโตมาก เดี๋ยวมาผ่ากันเลยค่ะ
แตงโมยักษ์ครับเราจะเริ่มผ่ากันแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ลงมือเลยค่ะ ลงมือเลย
ลงมือ ตอนแรกเราก็ยกแตงโมก่อนนะครับจากถ้วย
ยกแตงโมออกก่อน หนักมากค่ะ
หนักมากครับหนักมากยักษ์มากครับ นี่ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ นี่ลอกสติกเกอร์ออก
เกอร์นะคะทุกคน กินแตงโมที่ป่านะคะ
กินให้โมที่ป่าตอนนี้นะครับ บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเหมือนเดิมนะคะ บนภูเขาของเรา
สถานที่ บนภูเขา ใกล้จะมืดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็เวลาจะ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ
แต่ที่เกาหลีมันยังไม่มืดครับ
นี่ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเวลา 6 โมงเย็นนะคะทุกคน
ครับตอนนี้เราก็จะเริ่มผ่าแล้วนะครับ จะเริ่มผ่าแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย อันดับแรกผมจะว่าจะปาดหัวมันก่อนนะครับปาดเอาควันมันออกก่อนครับ จะให้ดูว่าเนื้อมันจะแดงแค่ไหน
ลุ้นกันดูค่ะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมากินนะคะ ปีนี้
ซื้อมากินนะครับปีนี้
ลูกแรกเลยค่ะ มันแพง
เนี่ย
13,000 เนาะ ถ้า 10,000 ก็
โอ้โหดูข้างในแดงมากครับ
โอ้โห ถ้า10,000 วอนนี้ก็จะอยู่ที่250 บาทเนาะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้ 13,000 วอน
แต่ลูกนี้ลูกใหญ่มาก 13,000 วอน
น่าจะ200 325 บาท ใช่ไหม โดยประมาณนะคะ
ใช่
325 บาท โดยประมาณ
แดงมากครับแดงมากน่ากินมากครับ
โอ้ย เอาเลยค่ะ หาเลย บ้างเลย
ตอนนี้ต่อไปนี้เราจะผ่ากลางนะครับ
ผ่าอย่างเงี้ยจับไว้
ผ่า
เดี๋ยวมันจะหงายท้อง
มันใหญ่มากครับมันใหญ่มากสุดยอดเลยครับ
ทุกคนคะมาลุ้นดู แตงโมยักษ์จริงๆค่ะ ลุ้นดูนะคะว่ามันจะแดงไหม
เนี่ยเนื้อแดงแน่นเลยครับเนี่ย ที่บ้านเราอาจจะไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับ
เริ่มมืดแล้ว
โอ้โหข้างในแดงมากครับโอ้โหดู
อุ้ยทุกคนดูค่ะทุกคน
โอ้โห
แช มเอาโชว์
โชว์
นี่ค่ะแดงน่ากินมาก
สุดยอดเลยครับ
หอมหอมแบบกลิ่นหอมชื่นใจ
หอมแบบ
แช่เย็นมาเลยนะคะทุกคน
ฉ่ำเลยครับเนี่ย
เอา
ฉ่ำมาก
ผ่าครึ่งนี้ก่อน
เราจะผ่าครึ่งแรกก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็ไม่มีพื้นที่จะวาง
ครับ เอาอะไรมาวางก่อนได้ไหมครับ
ตรงนั้น วางเลย เก็บก่อน
เก็บก่อนนะครับ
โอเค มาค่ะมาลงมือค่ะทุกคนโอ้ยจะมืดแล้ว
เราจะผ่าแบบชิ้นแบบ ใหญ่ๆนะครับ
ผ่าครึ่งนี้ก่อนผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งอีกก่อนนะครับมันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเนื้อแน่นมากครับ
เสียงเครื่องบิน
แต่ตอนนี้เรา มีเครื่องบินนะครับ
เครื่องบินมา
มาชม
สำรวจ
มาสำรวจดูว่าเรากินแตงโมหรือเปล่า
ว้าว
เราจะกินแบบนี้นะครับ
โอ้ใหญ่เกินไป
วาง
ถัดไป มันใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลยครับไม่มีที่วาง
ไม่มีที่วางค่ะ เราจะวางไว้ด้านข้าง โอเค
ใหญ่มากนะครับ นี่เราจะตัดแบบ เป็น
แบบ นี้ก่อน
แบบนี้ก่อนนะครับ
มันใหญ่จริงๆค่ะหลายครึ่งแล้วนะเนี่ย
มันใหญ่มากครับมันใหญ่มากต้องตัดผ่าหลายๆซี่ครับ
เดี๋ยวเอาไว้
ตอนนี้ก็เริ่มมืดนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
เรากินในบรรยากาศที่มืดมืดหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นช่วง
ช่วงเย็นนะคะ
เย็นนะครับ
2 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน
ดูครับขนาดผมปาด ไปแบ่งไปหลายชิ้นนะครับ
ชิมดูก่อน
ขนาดนี้ยังใหญ่มากครับ แต่เรากินแบบนี้เราก็ จะได้รสชาติความหวานของเนื้อแตงโมนะครับ แล้วเราก็จะกินแบบนี้เลยนะครับ
หวานฉ่ำมากค่ะทุกคน
ครับ เนี่ยใครชอบแบบนี้ก็กินแบบนี้ครับใครชอบแบบว่าเล็กๆก็หั่นลงไปอีกนะครับแต่ผม ชอบแบบนี้นะครับ เพราะเรากินบรรยากาศที่ว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ
นี่นะคะทุกคน เราจะมากินแตงโมบรรยากาศ
ฉ่ำมากครับฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก แตงโมยักษ์ของเรา
ชิ้นใหญ่มาก ความหวานของแตงโมและความประกอบด้วยว่าแตงโมเราแช่เย็นมาแล้วโอ้โหฉ่ำเย็นฉ่ำชื่นใจครับแบบ
ใช่ค่ะ เย็นฉ่ำชื่นใจ
ทำงานมาเหนื่อยๆเนอะก็มากินด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
บีต้องแกะเองละ ต้องกินแบบนี้
ถ้าใครชอบแบบเล็กๆง่ายๆก็หั่นนะครับหั่นมาแบบนี้ครับเนี่ย หั่นเหมือนบีนะครับ ผมชอบแบบ สุดยอด
ขยับก็มี
สุดยอดเลยครับขนาดกินไปแล้วนะครับครึ่งนึง
เริ่มจะมียุงมาแล้วค่ะทุกคน
แต่ผมก็จะหั่นเหมือนกันครับมันใหญ่มากเกินไปครับ มันถือหนักแย่แล้วครับ มันหนักมาก
อร่อยมาก
มันหนักมากครับมันหนักมาก ราคาค่อนข้างจะสูงนะแต่มันก็อร่อยจริงๆนะครับ
ยุงมาแล้วค่ะทุกคน
ฉ่ำมาก
อร่อย
นี่เรากินอยู่แบบบรรยากาศครับแบบนอนนาครับนอนนา
มันหวาน
บรรยากาศแบบนอนนามันหวานมากครับ มีแบบต้นไม้มีภูเขาเงี้ยครับ กินอยู่ในแบบบรรยากาศในเถียงนาบ้านเราครับ เราเพิ่งเลิกงานมาครับ เราก็เลยอยากกินแตงโม
ยักษ์
ยักษ์
<laughs>
เลยมา อัดคลิป ลง YouTube ตามที่สัญญาไว้ว่าเราจะมากินให้ดูนะครับ
มีกินน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไรครับน่าเกลียด
กินมุมมาม
มันอร่อยมากครับ ชิ้นใหญ่มากครับ
ชิ้นใหญ่อ่ะ
ครับ ถ้า
อันนี้คือเราจะผ่าไปครึ่งนึงแล้วนะคะ เนี่ยเราจะผ่าไปครึ่งนึงแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาผ่าอีกครึ่งนึง และเราก็มาผ่าอีกครึ่งนึงค่ะทุกคนเนี่ย เราต้องได้เยอะแน่ๆเลย
แล้วเปลือกมันก็จะบางมากครับเนื้อมันจะแดงเปลือกบางมากครับ กินแตงโมอาจจะแบบเลอะเทอะหน่อยครับเพราะมีน้ำมันมีน้ำเยอะ
เป็นน้ำมันไหลออกมา
เพราะเราไม่ได้หั่นเราผ่าแบบกินแบบสดๆเลยครับ
แตงโมสดๆกับแตงโมสดๆจากม้าถือ
น้ำดูน้ำครับดูน้ำหยด
เลอะเทอะมุมมาม
น้ำหยดนะครับน้ำเยอะอย่างเงี้ย มันก็สดชื่น
ช่วย
ตอนนี้ก็บรรยากาศดีอยู่นะครับแบบกำลังฟ้าครึ้มที่จะ พบค่ำมืดเหมือนบ้านเราครับ
ตอนนี้ สองทุ่มใกล้จะครึ่งแล้วนะคะ สองทุ่ม สองทุ่ม 16 นาทีค่ะ
ถ้าอยู่บ้านเราเขาคงจะแบบว่าหั่นแบบบางๆแล้วก็ ซอยใส่ถุงขายได้เยอะเลยครับ ถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาทเนี่ยได้เยอะมาก
จะได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน เราจะต้องเราเก็บแล้วก็แบ่งไว้กินวันอื่นนะคะเพราะว่า กินได้แค่นี้จริงๆค่ะมันลูกใหญ่แล้วก็มัน
มันใหญ่มากครับมันใหญ่มาก
แตงโมยักษ์ <laughs> มันลูกใหญ่แล้วมันก็ หนา เนื้อนี่หวานฉ่ำ นะคะทุกคน เนื้อหนาหวานฉ่ำเนาะลูกใหญ่
ดู
แล้วกินแค่ชิ้นหนึ่ง
จากที่ว่าผมกัดไปแล้วนะครับหนาขนาดนี้นะครับเนื้อแดงครับ
ก็อิ่มแล้ว ใช่ อิ่มแล้ว
ตอนนี้เราก็เริ่มจะอิ่มแล้วครับ
ค่ะ
เพราะกินแค่ ครึ่งของครึ่งนึงนะครับ
ครึ่งของครึ่งนะคะ สองคนอีกต่างหากครึ่งของครึ่งสองคน สายมือเลยนะคะคุณ
เนื้อมันหนามากครับ แดงแบบ
คือหวานจริงๆค่ะ
หวานมาก
เช็ดมือ
ขอโทษท่านผู้ชมนะครับว่ามันน้ำเยอะจริงๆครับ
น้ำแตงโมเยอะมันเลยดูแลเลอะเทอะไปหน่อย ค่ะก็เอาแตงโมมาโชว์ ที่ถือชิ้นนั้นมีถือชิ้นนี้
ขนา
เนี่ย
ดกินแล้วครับ
กินครึ่งหนึ่งนะคะชิ้นเนี้ยชิ้นแบบเนี้ยสองคน
เนี่ย ยังเหลืออีกเป็นเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
ต้องกินอีก3 วันนะครับเพราะว่าถึงจะหมดนะครับ
ใช่เหรอ 4 วันนู่นน่ะบีว่า
ครับ เราต้องผ่าสิ่งนี้เป็นครึ่งหนึ่งเลยครับ
จะหมด เนี่ยแบบนี้ก็ได้อีกครึ่งหนึ่ง นะคะแตงโมลูกโตของเราแตงโมยักษ์ของเราค่ะทุกคน
กว่าจะกินหมด ครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้มากินแตงโมโชว์แล้วนะครับ
ค่ะ ก็ไว้พบกันใหม่นะคะกับรายการ EverythingIsLearning
ทุกสิ่งคือการเรียนรู้แอนทีนะครับ
ByBeeAndTee นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
ไลค์กดแชร์ ตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ค่ะเข้ามารับชมเราสองคนด้วยนะคะ BeeAndTee นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย